สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องป้องปาย แจ่บักม่วงค่ะ <coughs> น้ำลายไหลจุกๆด้วยค่ะพี่น้องเบิ่งก่อน
ตัวเองทำงานอยู่อุทัยนะ บาทหนึ่ง4,000เฮ้ย
พี่น้อง
คำนะก็จะเอาไปขายให้หอนบ้าน
มะม่วงซอมะม่วงซอ
ก็จะเอาไปขายให้เจ๊แล้ว
เออ โน่บ่กินบ่โน่ งัวต้องพอสิไปให้ก่อเหตุให้ไปกินสมอนนี่ น้องเฮยดำ
บ่มีกินบ่เลยแล้วมากินน้ำลัง
ตอนชวนกินหรือบ่
ตอนชวนกินนะว่านี่ก็ตำมะฮุงตำกับข้าวปุ้นก็บ่กิน
โอ้ยมือบ้านนี่ เขาอยากอยู่เจ้า น่าสิซื้อดอก
โอ้
มาโนมา
แล้วแต่เสียไปตามทหารซ้ำ บุญไปตามหารซ้ำ
สบายดีพี่น้องบุย ตามประควรมา
บ่มีเงินไปตามหาคำ
เองที่เองบ่มีเวลา
ได้ไปส่องเบิ่งหน่อยหนึ่งก็ไม่แห้ง
เฮ้ยเองบ่มีเวลาไปปากช่องไปทามให้ควรมาเลย
จะถามหนูว่าดำกันนะ
ว่าไปส่องเบิ่งคือว่าเหลือมาหอยไปคือว่าไม่แห้ง
เฮ้ยปลาแดกแม่มินี่นะทงยางน่ะจักปลาแดกมาแต่ใช้นางวะ มึงเฮ้ยตัวนี้
อยู่เทพซื้อมา
เป็ดน้อยมันออก
ไป
รัดเขาโยรัดเขา
จะว่าแกงทำไมค่ะบ่จักเฮ้ยนางวะ
มาเด้อพี่น้องแจ่วบักม่วง สมปัน บ่ เสะ นี่มา
บ่กินดิ
ไม่ได้กินข้าวเพลง
ยับออก
โอ้ย
กินข้าวก่อน
หมอกยังหมอกกัน
พอดีพอดีเฮ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินสมมองกับโซกันนำกันป้า หัวประกวดกันประมาณอยู่
10
เทื่อละครึ่งจุก ขนมสามจุกร้อยก็จะกินอยู่สี่หาเทื่อ
เบิด มากินแล้ว
ปกติน้ำมันแกงน้ำใหม่บ่
แม่น้ำอ้อยนางละ
หมอยัง
เสื้อผมว่าเป็นผู้ใจ
เนาะ หมอพักหูพีอิฟ
อืม
มันแก่โพดพัก มันแก่เลย บอกอีเมไปใช้คือบ่ให้ลงมาไก่เพิ่นนี่ ฮะ
จัก คือว่าใส่น้ำตาลมันประมาณหาบ่วง ทั้งหลังหมด คือมะ
<coughs> บ่หวาน
ปลาแดกมันเค็มเกินบ่
เดี๋ยวมันเค็มก็ได้ ตามน้อยมันบ่ได้
หาหกบ่วง
เป็นหมาแม่ได้ จังหมากไม้คือกันเจ้า ม่วงนะพอดีกินเนาะเด่น
อืม
อยู่วัดนะมันใหญ่โพดเลย มันใหญ่เลยนะวัดนะ มันใหญ่ร้ายนี่ นะมันก็มีอยู่มีลายกบอยู่นะวัด
มันย่อมต้นงามๆมันนี่แบบได้จะไปเพื่อมันหักเนาะงัวก็ได้ บัวดำ งัวนะ
อีปุ้ยแล้ว
มาพากินแม่หมากนะนะ
ก็อีปุ้ยนั่นแหละเหตุหักนะ ละแล้วก็ยังติดกินประเด็นนะมึง
ยังบ่ทันได้สมแห้งดอกม่วงน่ะพอดีนี่นะ
คนที่กินสั่ง นี่นะว่าพี่มากินมื้อน่ะให้ปื้อลงไปเอาน่ะอู้ มีแต่หมาใหญ่ๆแล้ว
มาแม่บ่ต้อง
กินแล้ว
แล้วเขา
กินแล้ว
นั่งไม่
บ่แม่นแกงหน่อไม้ดอกแกงเห็ดเข็ม
น้องไผ
เอาแม่ปลาไก่นี่
แจ้งนะ
แกงแล้วกินแล้ว แต่ตอนเจ๊ขึ้นมาเลย
ฮะเออ
ไม่ได้น้ำไม้นะก็ล่ะ
แม่ปลาไก่
เออแก๊สไปหาเครื่องกระตาพู
อ่า
บ่ได้ปลาแล้วตั้งหน่อไม้นี่แหละ <laughs> ปลาว่าให้ในกระตาหนึ่งโน่เอ้ย
ของแท้
เขาลงทางใต้เฮ้ย ได้ตาหนึ่ง ปลาว่า มือนี้นะ
ผสมเด็กเนี่ย
เขาลงทางใต้
อาเทียงท้าว่าเฮ้ยมาเมื่อเงินตัวมีแมงสร้างมันมีแล้ววะมีหรือวะเฮ้ยดำ
โอ้ยอึดยังไม่สร้างบ่ ยังมาแย่บ่ ยังมาแย่ก็มาแล้วแหล้วแล้วบ่มัน ตัวนั้นบ่มีใบ ตัวบ่มีใบมันก็จับอยู่ในง่ามันน่ะในลำมันน่ะป๊า ตัวน่ะ
ไม่นี่จ้ะ
แม่บ้านเตียง
อืม ผู้สาวสามผู้บ่าวสอง <coughs> ห้วยแบะ ได้สั่งแป้งอันน่ะถาเพื่อนบ่ เว้ย แป้งได้เนาะ ดัมบี้อยู่พุ่นเหรอบ่
จากว่าสิโทรเบิ่งคันได้แล้วก็บ่ขึ้นไปคันบ่ได้ก็สิขึ้นไปถอดใส่มันขึ้นช่วยกันค่ะ <coughs> ถอดใส่นี่ก็3-40 เมตร น้ำเลยบ้านโนนชมพูก็ย่างมา
สมนูนอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> ฮะ ว่าอีกไม่กิน มันม่วงอ่ะ
จริงๆมันบ่สุกนี่แหละ
ว้าย บ่ยอง มันเขาเงียนลูกบอกแวบ่เหรอ
อีหลานนี้ อีหลานนี้
อืม
จักเด้ยังบ่ฮู้ได้ <coughs> ว่าเขาเรียนรุ่นเดียวกันบ่ฮู้ได้
มาหวาน เบิดประมาณ เดี๋ยวน้ำหมูไว้พี่น้องเอ้ย
เบิดมาอันหนึ่ง
ลาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี